สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย สหธรรมิกทั้งหลาย แฟนคลับทั้งหลาย ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ที่เคารพรักทุกท่าน อ่า วันนี้เราได้ ทำบุญตักบาตรกับพระ อ่าสององค์ตามปกติ มีสหธรรมิกมาใส่ด้วยหนึ่งครอบครัว นะครับ อ่า ก่อนที่จะ อ่า ที่จะ หยาดน้ำก็ ขอ ให้คติธรรมเล็กน้อย ซึ่ง คติธรรมนี้ไม่ได้ผมคิดไม่ได้ไม่ผมไม่ได้คิดเองนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านสอนสั่งมานะครับว่าการทำบุญที่ง่ายที่สุดนั่นนะ ก็คือ การทำบุญ ตักบาตรที่หน้าบ้านนี่ละนะครับตักบาตรที่หน้าบ้านเนี่ยละเป็นการสะสมบุญไว้ เราควรจะสะสมบุญไว้ตลอดนะครับเพื่อ สะสมไปทุกวันทุกวัน หลวงพ่อท่านก็บอกว่า น้ำหยดลงตุ่มวันละหยดวันละหยดวันละหยดเนี่ย มันต้องมีสักวันหนึ่งที่น้ำจะเต็มตุ่ม หลวงพ่อท่าน บอกว่าอย่างนั้น เปรียบเหมือนว่า ถ้าใส่บาตรทุกวันทุกวันเป็นการสะสมบุญวันละเล็กวันละน้อย ทุกวันมันก็จะต้องบุญมันก็จะต้องเต็มเต็มที่ การทำบุญคือทำทำเพื่อสบายสบายใจเมื่อทำบุญมีบุญเต็มที่แล้ว ท่านก็จะมีความสุขความสบายนั่นคือจุดประสงค์ของการทำบุญ ถ้าทำบุญแล้วยิ่งทุกข์ใจ อย่าทำนะครับอย่าทำ เวลาใครมา อาบอกบุญท่าน บอกบุญบอกว่าเอาเอาสักหมื่นหนึ่งนะ ถ้าท่านมีความพร้อมท่านก็ทำ ถ้าท่านไม่มีความพร้อมอย่าทำนะครับ ทำแล้วเป็นทุกข์ต้องไปใช้นี่ ต้องไปใช้หนี้เขา นั่นไม่ใช่เป็นบุญละครับเป็นบาปนะครับหลวงพ่อท่าน สอนไว้ว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ทำบุญ ตักบาตรนี่ถือว่าเป็นการ สะสมบุญ นะครับถือว่าเป็นการสะสมบุญ วันละเล็กวันละน้อย นะครับ ใส่บาตรพระ วันละองค์ หรือวันละสององค์ทุกวันทุกวัน ใส่แล้วสบายใจก็ทำไปเถอะครับ เหมือนอย่างผม ก็ใส่บาตรทุกวัน วันไหนมีญาติธรรมมาเยอะ นะครับโอ้วันนั้นจะยิ่ง มีความสุขนะครับมีความสุขความสบายเพราะว่า ญาติธรรมมาช่วยเติมบุญให้เรา นะครับ ผมก็ ว่ายังไงล่ะ ลูกสาวนะครับ ไปอยู่ที่เยอรมัน ลูกสาวเนี่ย ผมก็บอกกับลูกสาวว่าไปทำบุญบ้างนะ เพราะที่เยอรมันเนี่ย ก็มี มีเอ่อ มีวัดไทยด้วยนะครับมีวัดไทยด้วย ท่านก็ไปทำบุญกันนะครับท่านก็ไปทำบุญกัน แต่ว่า จะไม่เหมือนกับที่ประเทศไทย พระก็จะไม่ได้มี มาก พระก็จะไม่ได้มามาบิน มาบิณฑบาต ให้เราได้สะสมบุญเพราะฉะนั้นท่าน ญาติธรรมทั้งหลาย สะแฟนคลับทั้งหลายก็โปรดสะสมบุญไว้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ กว่าเราจะถึงอายุขัยเรา บุญก็จะเต็ม นะครับบุญก็จะเต็มเราก็จะไป หลวงพ่อท่านบอกนะครับว่า ถ้าการทำบุญเนี่ยเท่ากับเราได้สร้างบ้านไว้ในอนาคต ใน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 ชาติข้างหน้านะครับอย่าหัวเราะเยาะนะครับอะไรที่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่จริง หลวงพ่อท่านพูดแล้ว เราก็ต้องเราก็เชื่อเชื่อว่าหลวงพ่อนั้น ท่าน เป็นพระ ท่านก็ อยู่ในศีลในธรรมนะครับ ท่านคงไม่ มาหลอกลวงเราหรอกไม่มาหลอกลวงเพียงว่า เราไปฟังเทศน์แล้วท่านก็จะได้ดีได้ดีไม่ใช่ นะครับท่านทำท่านพูดไปแล้ว ท่าน ทำให้เราสบายใจ นะครับเราก็สบายใจ เมืองไทยเนี่ย นะครับ เมืองไทยเนี่ย แปลกแปลกจากประเทศที่เจริญแล้วเช่นอเมริกาเช่นอังกฤษ เช่น สิ่งเหล่านี้ ประเทศเหล่านั้น ถ้าเวลาคนทุกข์ใจมากๆเนี่ย ทุกข์ใจ มากๆเนี่ย เขาจะไป หา นักจิตวิทยาหรือนักจิตบำบัด นะครับนักจิตบำบัด เรา เวลาเราทุกข์หนักๆเนี่ย เราจะไปวัด ไปทำบุญ ไปคุยกับพระ แต่ว่าที่ในประเทศที่เจริญแล้วเขาจะไปพบจิตแพทย์ นะครับ เมืองไทยนี่ถ้าเกิดมีความทุกข์มากๆก็จะไปหาพระ ไม่มีใครไปหาจิตแพทย์แล้วครับ มีเหมือนกันเดี๋ยวนี้เริ่มจะมีแล้วไปหาจิตแพทย์ เดี๋ยวนี้เริ่มจะมีแล้ว อ่า ก็ ก็ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นเรื่องดีไหมแต่ สรุปแล้วก็เป็นเรื่องดี สำหรับผมแต่สำหรับคนอื่นไม่ทราบว่าจะเป็นเรื่องดีไหมเพราะใครที่ไปหาจิตแพทย์นั้น คนจะไปคิดว่า เป็นบ้า ถ้าไม่เป็นบ้าแล้วจะไปหาจิตแพทย์ทำไม มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะมี การ ฝึกไลฟ์สดเป็นวันที่สองนะครับแต่ไม่ได้ฝึกตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้ต้องไป หลังจาก ทำงานหลังจาก อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็จะไป ทำภารกิจต่อเล็กน้อยก็คงจะ ไลฟ์สดตอนสักบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงไม่ทราบว่าฝนจะตกไหมถ้า ถ้าฝนตกก็จะต้อง ไป ถ้าฝนตกไม่มากก็จะไป ไลฟ์สดในโรงรถ นะครับโรงรถผมนะมันใหญ่ <laughs> มันใหญ่ อ่า อ่า ถ้าถ้าฝนตก มากก็จะเข้ามาไลฟ์สด ในบ้าน นะครับ แม่บ้านบ่นโดยเด็ดขาดถ้าฝนตกนี่ ห้ามไปไลฟ์สดข้างนอกเพราะท่าน กลัวว่า ฟ้าจะพิโรธเอานะครับก็วันนี้ก็ขอฝากไว้ว่าวันนี้มีไลฟ์สดนะครับ ช่วยติดตาม ช่อง ค้ำคูณ หนึ่งเก้าสี่ Thawin ด้วยนะครับมีไลฟ์สด ช่วยมากดไลค์กดแชร์ช่วยมาแห่กันกันหน่อยนะครับสวัสดีครับรับบุญพร้อมกันนะครับ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปชายาคุณุตลาอาจาริโยปกลาจามาตาปิตาเตยาตกาสุริโยจันทิมาลาจา คุณวันตานาลาปิจาพลัมมมาลาเตอินทาจตุโลกปาลาจเทวตา ยะโมมิตามนุสสาจามัจจตาเวลิกาปิจตาเปตตาสุเขโหนตุปุญญาธิปกตานิเมตุขังจติวิทังเทนตุขิปังพาเทตาโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปะหังสุรเบเจวะ ตันหูปาทานะเฉทนังเยทันตาเนหินาธัมมายาวะนิพานัตโตมะมังนัตสันตุตปตาเยวะยะตาจาโตภเวภเว อุทุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยามหีนามาลาละปันตุโนกาสังกาตุจาวิเยตุเมพุทธาธิภวโรนาโถธัมโมนาโถธัมโมนาโถปเจกพุทโธตสังโฆ นาโถตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกตังละพันตุมาข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนสหธรรมิกทั้งหลาย แฟนคลับทั้งหลายยูทูบเบอร์ทั้งหลาย และ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและเจ้าเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายขอจงมารับส่วนกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญและขอผลบุญกุศลนี้ขอคุณพระรัตนตรัยจง บันดลดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและสมาชิกทั้งหลายจงได้รับแต่ความสุขความสุขความสุขและพ้นจากความทุกข์ ทุกประการด้วยเถิดสาธุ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 อนุโมทามิ ก็เป็นอันว่าวันนี้ จบการ แผ่อุทิศส่วนกุศลขอทุกท่านจงได้รับผลบุญกุศล ขอทุกท่านจงมีความสุข ขอทุกท่านจงมีความสุข อย่าได้พบ ภัยพาน ต่างๆด้วยเลยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองร่ำรวยยศศักดิ์ ทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ